<laughs> อุ้ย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  สวัสดีครับ <laughs> ตกใจน้องเบือกครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหน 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 เจ้าหนูน้อย ไดมอนด์น้อย เอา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  ทำอะไรพ่อครับ ทำอะไรพ่อครับ โอ้โห <laughs> ออกกำลังกายยามเช้าครับผม เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน <laughs> ตัวเองต้อง เอาเปมาผูก เอาเปมามัดแม่แมว แล้ววันนี้มันก็สิ มัน มันก็สิโยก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 นำแหม เวลาเราโยกเปแหมมันก็สิเฮ็ดคือเราอะ
แม่เอาพามาเนี่ย เช็ด เช็ดใหม่
โอ้ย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  ท่าวิ่งไหม <laughs> เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไดมอนด์ตกมัน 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 ได้พื้นที่วิ่งเล่นใหญ่เลยครับ
ไปเตะกะละมังล้มเด้
เตะครับ อิช เอาเลย ฆ่าม้าเลย <laughs> ฆ่าม้าเลยครับ อ้าว <laughs> อุ้ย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  ฆ่าม้า ฆ่าม้า <laughs> ช้างฆ่าม้าครับ อุ้ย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  น่ากลัวจังเลย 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 <laughs> น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ชนครับผม จะพังคอกแล้ว ไดมอนด์จะพังคอกแล้วครับ ใช่ไหม ไปแล้ว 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 <laughs> ทำลายทุกอย่าง ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ เฮ้ยคำรามด้วย มีเสียงคำรามน้อยด้วย <laughs> จะไปไหน จะออกมาทำร้ายแม่บ่ ฮะ
ตกมันนะ
จะออกมาทำร้ายแม่บ่
น้ำมันตกมัน
<laughs> ชักประเดวประเดวประเดว จ้างก็ออกไม่ได้ <laughs> ชักประเดวประเดวครับ ไดมอนด์ตกมันแล้วครับ อืม อืม <laughs> เออ ฟาดงวงฟาดงาแล้วครับผม ฟาดงวงฟาดงาแล้ว <laughs> อย่าเข้าใกล้ผมนะ อย่าเข้าใกล้ผมนะ พ่ออย่าเข้ามาใกล้ผมนะ ผมเอาจริงๆแล้วนะ ผมเอาจริงๆแล้วนะ <laughs> อย่าเข้าใกล้ผม อย่าเข้าใกล้ผมพ่อ อย่าเข้าใกล้ผม ผมจะชนพ่อแล้ว ผมจะฟาดงวงใส่พ่อเลย เอาเลย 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 ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ถอย ถอย ตั้งหลัก ตั้งหลัก <laughs>
หายเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหรอหายตกมันแล้ว
เหนื่อยแล้ว ทำปากเจ็บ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 เหนื่อยแล้ว
หายตกมันแล้ว <laughs> เฮ้ย เหนื่อยแล้ว นายม่อนผู้ไม่เคยเหนื่อย อ้าว นอนเลยทีนี้ นอนเป็นโอ่งเลยทีนี้ นอนเป็นโอ่งเลยครับ เหนื่อยแล้วพ่อ
ถอนหายใจ
เหนื่อยแล้วพ่อ ขอพักก่อนแป๊บหนึ่ง ขอพักแป๊บ <laughs> อ่า อ่า นอน นอนไปเลย เด็กน้อยจริงๆ ไม่ยอมนิ่ง <laughs> ไปถ่ายตรงหน้า เอ้า ลุกแล้ว ลุกเร็วจังเลย กำลังจะไปถ่ายตรงหน้า นอนไหม นอนไหมเร็ว นอนไหมเร็ว
เหนื่อยแล้วพอแล้วอ่ะเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หันหน้ามานี่แล้ว
สวัสดีครับ เออ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยามเช้าเช้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จับไม่ได้ เป็นโมโห เป็นหงุดหงิด ใช่ไหม ขอดูหน้าหน่อยเร็ว อ่า เด็กน้อยมอมแมม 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 เอา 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 เด็กน้อยมอมแมม เอา อะไร หนูเป็นอะไรครับ ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชน โอ
อ๋อ้
เสียงคำรามครับครูพ่อ
มันเลยมันเลย
อุ้ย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  ผมจะฟาดงวงใส่พ่อแล้ว ผมจะฟาดงวงใส่พ่อแล้วครับ อุ้ยอุ้ย ต้องทำร้ายแม่ด้วยเหรอ เอาแล้ว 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 เอาเลย เอาเลย
จะเบียดดูไว้ถ้าเบียดเข้ามาจะเป็นแบบนี้
<laughs> จะเป็น
เบียดเบียดอยู่ข้างหลัง
ไดมอนด์ไม่เคยกลัวใครครับ อย่าเข้ามาใกล้นะ อย่าเข้ามาใกล้นะ
นะ หันกล้องไว้ข้างหลัง
อย่าเข้ามาใกล้นะเบือก อย่าเข้ามาใกล้ม่อนนะ ม่อนเหลือกตาแล้วนะเบือก
ใช่ไหมม่อนใช่ไหมม่อน
ม่อนเหลือกตาแล้วนะ
ใช่ไหมม่อน
คูแล้ว
เอาม่อนใช่ไหมม่อน
ม่อนคูแล้ว เหลือกตาใส่ เหลือกตาใส่เบือกแล้ว โอ้โหดิน เหลือกตาใส่เบือกแล้ว จะชน จะชนพ่อแล้ว โอ้ย โอ้ย เหลือกตาใส่เบือกแล้ว อุ้ย อุ้ย โมโห จะพังคอกแล้ว หูผึ่ง หูผึ่ง โหดร้ายจริงๆ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย เอาเลย อ่า เหนื่อยแล้วพ่อ
สวัสดีครับ
เหนื่อยแล้ว โอ้ ตาเหลือกเลยครับ ตาเหลือกใส่น้องเบือกครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตาเหลือกใส่น้องเบือกครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว จะดันคอก
<laughs> ตัวเล็กแค่นี้จะพังคอกแล้ว
วางไว้ติดอะไรนะ ไปดูก่อน
อุ๊ย
ไปติดอะไรมาเนี่ย
อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง
จะแกะออกให้
อย่ายุ่ง
แกะออกให้
อย่ามายุ่งพ่ออย่ามายุ่ง
จะแกะออกให้ จะแกะออกให้ จะแกะออกให้จะแกะออกให้
บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับไดมอนด์ด้วยนะครับ